สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เรามาดูโปรแกรมฟุตบอลวันนี้ครับสำหรับช่วงกลางสัปดาห์ต้องใช้คำว่าเป็นอภิมหาบอลถ้วยเลยครับมีแค่พรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างเดียวครับที่เป็นบอลลีกปกตินะวันนี้ไม่ว่าจะเป็นทางเยอรมนีโกปาเดลเรย์หรือแม้โกปาอิตาเลียเองก็มาจัดเต็มครับเราเริ่มกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันเลยดีกว่าครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเองเมื่อวานนี้นี่เตะกันไปนี่เชลซีก็ปลดล็อกเรียบร้อยไบรตันมาดูดีครับสำหรับค่ำคืนนี้เองมีเตะหลายคู่ครับคู่ใหญ่นี่ครบเลยนะโดยเฉพาะลิเวอร์พูลครับจ่าฝูงเจอกับนิวคาสเซิลแมนยูอีฟสวิตหรือแม้กระทั่งสเปอร์เจอกับซิตี้ครับเรามา preview คู่แรกกันเลยดีกว่าครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับอีฟสวิตครับต้องใช้คำว่าทีมที่มีคนดูเยอะแต่ฟอร์มนี่ไม่ได้เยอะตามคนดูเลยนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองพวกเขาสถานการณ์ณเวลานี้อาจจะไม่ดีเท่าไหร่ครับอยู่ในโซนท้ายตารางผลงานนี่กว่าจะชนะได้แต่ละนัดนี่หืดจับเลยครับสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมเองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองน่าจะมีการ drop ทางคาเซมิโร่ครับว่านัดล่าสุดเองสภาพร่างกายไม่พร้อมตัวอื่นๆก็พร้อมเช่นเคยครับผู้รักษาประตูเป็นโอนาน่าสามเซนเตอร์มาไทเดริกแฮร์รี่แม็กควายและนัสเซอร์มาซาอุยคู่กลางน่าจะมีการขยับบูโน่เฟอร์นันเดสครับมายืนคู่กับทางอูกาเต้ด้านซ้ายเป็นแพทริกโดกูด้านขวาไม่เจ็บไม่ป่วยยังไงก็ได้ลงครับเดียโก้ดาโร่สามตัวหน้าเซิร์กเซกานาโชแล้วก็รัสมุตฮอยลุนนะส่วนของทางอิปสวิตเองตัวผู้เล่นเองไม่ได้มีปัญหาการบาดเจ็บมากครับนำทัพโดยฮิชชินสันเองมีทางดีแลบหรือแม้กระทั่งคู่กลางอย่างมอเซ่กับเทเลอร์ก็ยังพร้อมครับแต่ด้วยผลงานโดยรวมเนี่ยห้านัดหลังสุดเองเนี่ยอิปสวิตพวกเขาชนะได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับนั่นในบอลถ้วยด้วยนะส่วนนัดที่เจอกับแอสตันวิลล่านี่ก็แบบยันแบบหืดจับครับเสมอ หนึ่งหนึ่ง หลังจากนั้นก็โดนกระซวกไส้ไหลเลยส่วนของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองต้องใช้คำว่าผลงานลุ่มๆดอนๆมาบ้างไม่มาบ้างวันไหนมาก็เหมือนจะดีวันไหนไม่มาก็เงียบเลยครับนัดล่าสุดนี่พลิกกลับมาเสมอเอเวอร์ตันได้แบบหืดจัดคู่นี้ก็ยังมองว่าทั้งคู่เองเนี่ยด้วยผลงานโดยรวมแล้วก็อันดับตารางคะแนนที่อยู่ในโซนท้ายตารางด้วยกันเนี่ยบอลน่าจะออกสูสีแต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอง จะบอกว่าจะอาศัยความได้เปรียบในบ้าน ก็ไม่กล้าจะพูดต้องใช้คำว่าอย่างนี้เลยครับเพราะหลังๆเล่นในบ้านนี่เสียทรงมานักต่อนักแล้วนะแต่ก็ยังมองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนัดนี้น่าจะสามารถเก็บชัยชนะไปได้นะครับผมนะก็ถือว่าจะถูกจะแพงสีแดงไว้ก่อนครับส่วนอีกคู่หนึ่งครับที่ น่าสนใจสุดๆเลยก็ว่าได้ครับจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกแล้วก็ต้องใช้คำว่าเขาดาวแชมป์ในช่วงนี้เลยก็ว่าได้ครับนั่นคือลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอกับทางนิวคาสเซิลครับสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมเองลิเวอร์เองเนี่ยต้องใช้คำว่าข่าวดีอีกแล้วครับทีมอะไรข่าวดีจะเยอะขนาดนี้การหายเจ็บกลับมาของคอดี้กักโป้ครับ ถือว่าส่งผลดีมากนะเพราะว่านัดล่าสุดที่เจอกับซิตี้เองทางอาร์เนอร์สล็อตเองต้องใช้ทางเคอร์ติสโจนยืนสูงแล้วสุดท้ายเล่นเป็นกึ่ง false nine แต่เกมรับมาดีเหมือนกันครับเคอร์ติสโจนนัดนี้เองตัวอื่นๆค่อนข้างพร้อมครับผู้รักษาประตูเป็นอาริซอนเบเกอร์คู่เซนเตอร์แข็งโป๊กครับโกนาเต้กับฟานไดซ้ายร็อบโบขวานเทียเลนเซเนอร์อาโนคู่กลางก็ยังเป็นอลิสเตอร์กับกาเวนเบิร์กครับสามตัวลุยที่ได้รับคำชมเยอะมากในช่วงนี้อย่างรุยดิอาร์ตโดมินิกบอสไลน์แล้วก็ซาร่าหน้าเป้าเป็นกักโปเห็นรายชื่อแล้วต้องใช้คำว่าเหนื่อยใจแทนนิวคาสเซิลเลยครับส่วนของทางนิวคาสเซิลเอง หลักๆเลยปัญหาการบาดเจ็บก็เป็นทางโจลิงตันเนี่ยแหละครับที่น่าจะมี Impact กับเกมในแผงมิดฟิลด์มากที่สุดส่วนตัวอื่นๆก็ยังเหมือนเดิมครับผู้รักษาประตูเป็นนิกโป๊ปคู่เซนเตอร์ยังเป็นแดนเบิร์นยุนคู่กับทางฟาบินแชร์ด้านซ้ายเลวิสฮอลด้านขวาเลวาเมนโตนะสามตัวกลางเป็นโตนารีวิลร็อกและบูโน่คิมไรครับส่วนสำรองน่าจะเป็นเลวิสไมลี่ครับสามตัวหน้าเหมือนเดิมครับอเล็กซานเดอร์อีซักพ่อหนุ่มร้อยล้านอนาคตร้อยล้านแน่นอนครับด้านซ้ายแอนโทนีกอร์ดอนแล้วก็ด้านขวาเป็นจาคอบเมอร์ฟี่ซึ่งสถิติของทั้งสองทีมเนี่ยต้องยอมรับว่าแตกต่างกันชัดเจนครับลิเวอร์พูลผลงานในลีกพวกเขาไม่แพ้ใครมานานมากๆครับส่วนนิวคาสเซิลแล้วแต่อารมณ์เลยวันที่เกมรุกมาก็ดูดีเชียวแต่ถ้าวันไหนเกมรุกไม่มาเกมรับนี่ก็ไหลเป็นโจ๊กแล้วสถิติการเจอกันเนี่ยต้องยอมรับว่ายิงกันกระหน่ำซัมเมอร์เซลครับคู่นี้สภาพทีมเนี่ยด้วยประสิทธิภาพเกมรุกดีด้วยกันทั้งคู่แต่ลิเวอร์เรื่องเกมรับพวกเขาแน่นกว่าเยอะครับคู่นี้ก็ยังเป็นเจ้าบ้านครับลิเวอร์น่าจะเอาชนะนิวคาสเซิลไปได้แบบไม่ยากด้วยครับเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ต้องใช้คำว่าจะถูกจะแพงสีแดงไว้ก่อนเหมือนเดิมนะนะส่วนคู่อื่นที่เตะในช่วงเวลาใกล้เคียงกันครับเบรนท์ฟอร์ดเจอกับเอเวอร์ตันเอเวอร์ตันเองในช่วงหลังเนี่ยถามว่าเหมือนจะดูดีขึ้นครับแต่นัดนี้ไปเยือนทีมแกร่งอย่างเบรนท์ฟอร์ดและเบรนท์ฟอร์ดเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ค่อนข้างดุดันและเยี่ยมยอดโอกาสที่ จะออกเสมอมีสูงเพราะว่าเอเวอร์ตันของเดวิสมอยเองนี่ต้องใช้คำว่าหลังจากที่รู้ว่าตัวเองเป็นรองเนี่ยพวกเขาเล่นเกมรับได้เหนียวแน่นแล้วก็ประสิทธิภาพเกมรับนี่ยันทีมใหญ่ๆคู่นี้โอกาสออกเสมอมีสูงนะส่วนอีกคู่หนึ่งเป็นสายหัวตารางเหมือนกันครับ Nottingham Forest กับ Arsenal ทั้งสองทีมสภาพหนักพอกันครับ Nottingham Forest นัดล่าสุดนี้โดน Newcastle กดไปสี่เม็ดเลยเกมรับไม่ดีนะผู้รักษาประตูอย่างแมตต์แซลนี่โอ้โหได้รับเขาเรียกว่า คำชมมานักต่อนัก แต่พอนัดเจอนิวคาสเซิลนี่คนมันโชคร้ายครับฉลับยังไงก็เข้า ส่วนอาร์เซนอลก็ยังเป็นปัญหาหลักเกี่ยวกับเรื่องเกมรุกเนี่ยแหละครับ การเอามิเกลโมริโนไปยืนเป็นหน้าเป้าเนี่ย มันเหมือนมันจะไม่ตอบโจทย์ในการยืนระยะ เก้าสิบ นาที คู่นี้เนี่ย ถ้าเอาชอบเลยเนี่ยชอบลักษณะการเล่นของอาร์เซนอลมากกว่า แต่ปัญหาอาร์เซนอลจะยิงยังไง แต่ด้วยรูปแบบการเล่นในแผงมิดฟิลด์ที่ค่อนข้างดี เกมรับที่เสียประตูน้อย ยังมองว่าทีมเยือนอาร์เซนอลครับ สามารถชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับท็อตแนมฮอตสเปอร์เจอกับซิตี้ คู่นี้เอาจริงๆ ด้วยสถานการณ์ของทั้งสองทีมเนี่ย มันไม่ได้มีอะไรกดดันมากครับซิตี้พวกเขาแทบจะถอดใจละในการลุ้นแชมป์ฤดูกาลนี้ แล้วก็อาการบาดเจ็บของเออร์ริงเบลฮาแลนด์เองก็น่าจะได้พักยาวๆเลยครับ ส่วนท็อตแนมฮอตสเปอร์เหมือนจะกลับมาดีครับ แต่นัดนี้เจอทีมที่เล่นในระบบแผงมิดฟิลด์ยอดเยี่ยมอย่างซิตี้ ทีมเยือนโอกาสมีเก็บชัยชนะได้มากกว่าครับ เพราะสเปอร์ในช่วงหลังเอง รูปแบบเกมรุกของสเปอร์ก็ไม่ได้จัดจ้านมาก นักเตะหลายๆคนก็ drop ไปลงไปยังเห็นได้ชัดเลยนะ ก็ถือว่าเป็นพรีเมียร์ลีกในช่วงกลางสัปดาห์ที่น่าสนใจสุดๆครับ วันนี้มีบรรยายสดเนี่ย ตั้งแต่คู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจออิปสวิชเลย แล้วก็ลิเวอร์กับนิวคาสเซิลก็อัปเดตไปพร้อมๆกันนะครับผมครับ คราวนี้เราไปดูลีกอื่นๆหน่อยดีกว่า ของทางโคปาอิตาเลียครับ เมื่อวานนี้อินเตอร์มิลานใช้คำว่าเบียดเอาชนะลาซิโอไปได้ ค่ำคืนนี้มีจูเวนตุสครับ เจอกับทางเอมโปรีนะครับ ส่วนโกปาเดเลของสเปนครับโซซิดัดเจอกับเรอัลมาดริดเมื่อวานนี้บาซ่ากับแอตมาดริดนี่ใช้คำว่ายิงกันแบบ oh my god สี่สี่ แล้วก็ไป rematch อีกทีที่บ้านแอตมาดริดวันนี้โซซิดัดด้วยสภาพทีมต้องยอมรับว่าเป็นรองมาดริดเยอะครับเรอัลมาดริดได้ตัวเขาเรียกว่าตัวที่มีปัญหาการบาดเจ็บอย่างรูดิเกอร์กลับมามิดฟิลด์ตัวกลางก็ อาจจะขาดแค่บางตัวแต่จูดเบลลิงแฮมเอง โทษแบนใบแดงน่าจะมีผลกับบอลถ้วยด้วย สุดท้ายแล้วก็ยังน่าจะเป็นมาดริดครับที่เก็บชัยชนะได้นะ ส่วนของทางเยอรมันครับอาร์เบไลซิกกับโวฟบัว ก็ต้องใช้คำว่าเจ้าบ้านไลซิกแหละที่ที่ดูดีกว่าชัดเจน ถึงแม้ในช่วงหลังเองอาจจะมีสะดุดบ้าง แต่ก็ไม่ถึงกับแพ้ครับไลซิกน่าจะเอาตัวรอดในถ้วยนี้ไปได้นะ ส่วนฝรั่งเศส ฝรั่งเศสมีคิวของทางปารีสครับแซงเชอร์แมงเจอกับทางโบดาชิน ซึ่งโอ้ต่างกันเยอะครับ ด้วยดิวิชั่นอยู่ที่ว่าจะยิงกี่ลูก จะเพียงพอสำหรับแฟนบอลชาวไทยหรือเปล่า แค่นั้นเลยครับ ส่วนอีกคู่ก็เป็นทางแบรนด์ครับ เจอกับดันเกอร์ก็เป็นทาง โดยส่วนมากของฝรั่งเศสเองทีมที่มาจากลีกสูงสุดเนี่ยไม่ค่อยพลาดให้ทีมเล็กนะ คุณภาพถือว่าต่างกันค่อนข้างเยอะครับ คราวนี้เรามาปิดท้ายของไทยลีกครับกันหน่อยดีกว่าครับ บอลถ้วยของทีมชาติใช้คำว่าบอลถ้วยของบ้านเรานะครับ คู่ใหญ่ ๆ ที่เป็นระดับเขาเรียกว่า หัวตารางมาเจอกันก็มีหลายคู่ครับไม่ว่าจะเป็นท่าเรือเจอกับขอนแก่น บุรีรัมย์เจอกับทาง บี จี United หนองบัวพิษเจอนครปฐมอย่างเงี้ยเออถูกไหมคือคือประจวบเจอเชียงรายอย่างเงี้ยโอ้โหถือว่า แต่ละคู่นี่บิ๊กแมตช์เลยครับส่วนของทางทูแบงคอกเองไปเยือนชัยนาทฮอนบิลนี่ก็ไม่หนักเท่าไหร่ครับด้วยด้วยดิวิชั่นที่ต่างกว่าหรือแม้กระทั่งตัวระยองเองเจอกับลาดลีนี่ก็ถือว่าสนุกครับวันนี้ไทยลีกครับเองเนี่ยเริ่มกันตั้งแต่คู่แรกเนี่ยตั้งแต่สามโมงเลยร้อยเอ็ดเจออุทัยหลังจากนั้นห้าโมงครึ่งเป็นต้นไปครับโอ้โหร้อยเอ็ดกับอุทัยนี่น่าสงสารเตะตั้งแต่แดดเปรี้ยงๆเลยนะทั้งหมดนี้ก็คือตารางฟุตบอลในวันนี้ครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีในช่วงบรรยายสดนะครับผม